กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีไปทุกท่านที่เขามาหับส้มซองน้องคำพี่น้องเอ้ย เมื่อเขาคิดว่าน้องไอคิวหาย เขาลงไปข้างล่างบางใดนี่ คันบอให้นอนไปสิเฮาก็บ่มีเวลาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใด โอ้ย หน้าตาก็บ่ได้เป็นตาเอาพอลมมันแห้งเนาะ ลมมันแห้ง น้องคำก็ไปทางใดค่ะแต่น้องไอคิวนี่ก็พากเบิ่งให้ได้อพี่น้องเด้อ น้องไอคิวก็รับ ขี้ไล่ บ่าวขี้ไล่ น้องไอคิวก็รับพี่น้อง สาวขี้ดื้อบ่าวขี้ดื้อบ่าวผิดอีกแล้ว <coughs> คันเฮาบ่กล้วยเพิ่นเพิ่นก็ฮู้เมื่อ บ่เฮาเคยกล้วยมันพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใด เฮาก็เลยบ่มีเวลาไปหาถ่ายคลิปเพราะว่าน้องไอคิวบัด ยังนอนแบบนอนยากกลางเว้นเพราะว่า กลางคืนก็นอนยากอึดอัดอึดอัดเนี่ย อากาศมันก็ เริ่มสิ บ่หนาวเลยแหละเฮาก็สิได้พาลงตารางนี่แหละ ลงไปนอนอยู่อั่นอู่อยู่ตาราง บัดนี้มันติงยากเด้ เพิ่นติงบ่ได้ จักหนาคือภายนอกหนาคือน้องคำบ่จัก ซบอันปากกับอันดัง <laughs> ดังแมบแมบพี่น้องเอ้ย สบายดีป่ะลุง เอ้ยนอนถ้าก็ได้เอ็นวันที่เจ็ดนี่ก็สองเดือนแล้วพี่น้อง วันที่เจ็ดเพิ่นก็ได้สองเดือนแล้วน้องไอคิวกะ ซื้อก็บ่ม่วนดอก จักสิใส่ซื้อหยังเนาะเพราะว่าอยู่ในวัดเพิ่นก็ ให้ใส่ซื้อทางบุญธรรม เห็นให้ลงวัดตลอดมาก่อนเพิ่นก็แต่นี้เฮาก็บ่ได้ค่อยลงแล้ว เพราะว่ายากน้องไอคิว ดำดำเฮาบ่ขาว เฮาบ่ขาวเลย แม่แห่งดำเลยเนาะ แม่เป็นถึงใส่ได้แนวแม่ แม่ก็ดำ กล่าวสวัสสบายดีเบิดทุกท่านเบิดสุขุสุขคนที่เข้ามาติดตามช่องน้องคำพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิพาน้องซีไปเก็บหมากกระทัน พอได้ว่าอาบน้ำนี่ว่า สาวซีเพิ่นมาหาบอัน เพิ่นมาหาบแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
หาหยัง มากับตาเลาะอยู่
แม่น บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ยป้าดเธอควายดอน
ใช่น่าต่อยแบบนี้
สีนั่นนั่นไม่ใส่อีเมนะ
หาหน้าต่อยแบบนี้
บรรยากาศยามค่ำๆ หน้าสดพี่น้องเอ้ย หน้าดำมาจาก บรรยากาศยามแลงๆเนาะมื้อนี้กะน้องคำบ่ได้ไปทางไหนคือเก่านั่นแหละ พาพี่น้องเลาะทุ่งไร่ทุ่งนา ลมแฮงลมยามตอน แรงๆอย่างเนาะ ว้ายมีแต่ควายดอนแท้นี่ รอบๆเพื่อนไม่ใหญ่จื้อเพิ่นปลูกอิหยังเบิ่งสิพาพี่น้องไปเบิ่งก่อน โอ้เห็ดถอออกมาในนี้เนาะ มันเห็ดถอหน้าออกมาในนี้ เพิ่นปลูกหญ้าเพิ่นบอกว่าจักสิฮอดสำได้ละหญ้าเพิ่นแม่นตายเพิ่นหรือบ่จักหรือแนวใด เพิ่นปลูกหญ้าไว้เคี่ยวหมากเพิ่นนั่นแหละ ยามตอนค่ำๆกำลังงัวสิเขาลักพี่น้องเอ้ยกำลังงัวสิพาเขาคอก สาวซีเพิ่นกะ ต่อยหมักทัน เขย่าเขย่าเอาน่ะเฮ้ย เออ เดี๋ยวมันมีเสียมนะเสียมอ่ะเสิงง่าล่ำมันน่ะนั่นแล้วก็สั่นๆนะ เพิ่นมาลัดอาแม่เพิ่นพอแม่เพิ่นก็ไปจอบแม่น้องกิ๊กนั่นแหละเนาะแม่ย่าน้องกิ๊กนั่นแหละ แต่เพิ่นก็มานำแม่น้องกิ๊กเพิ่นน่ะกำลังไปเอาเทา เออนั่นแหละมันสิมีหมากใสๆ แม่น้องกิ๊กเอาเมื่อมื้อเช้านี่ก็หลายเติบ อืมมันลงอยู่เด้นะ เมื่อพูดน่ะหมู่ลายปะสิ
ไป
ฮะ แล้วเอาไปสู่เขาเจ้ากินน่ะ เอาไปสู่เขาเจ้ากินบ่ เที่ยงหน้านี่นี่เขาเจ้าเขาไปนอนบ้านแล้วเนาะปกติกะสิ เขาเจ้าก็สิมาอยู่ในพี่น้องพี่น้องเอ้ย พี่น้องเถาพ่ออันนี้นะ บรรยากาศยามแลง ได้บ่เฮ้ยก็เก็บมากระทัน ยังบ่ได้หลายดอกเนาะ เพราะว่า เพราะว่าหลายคนนี่มาเอากับพี่น้องเอ้ยบางทีหล่นมาบัดงัวกินงัวควายกินเนาะ บ่ทันงัวควาย น้อยเดียว แม่น้องแก้มบุ้มกาวเมื่อขึ้นกระตามาใส่มันเลยได้ มันเลยสุกบ่ทันมาหาก็เริ่มเริ่มสุก
ได้ว่าเอื้อยติ่งได้นี่
แม่นบ่ มาสร้างว่าไป แม่นแม่นทางน้ำใต้พี่น้องเอ้ยปัญหาแม่เพิ่นบ่เห็นอีกเลย
ตายเลย
สิได้หากันอีกแล้วเนาะจังซั่นแม่พาผู้สะผู้ผู้บ่าวแล้วไปจัก ไปเฮ้ยปะปะ
โอ้ป่วย
อืม ควายดอนไม่ตัวใหญ่ๆนะคะ
จะแม่ใหญ่
แม่ ควายดอนเขาเจ้าเฮ้ย เต็งอยากเลี้ยงควายอยู่หากบ่มีควายเลี้ยง
ไปเรียกกล้วยค่ะ ผมมีหมักซายอ่ะ
พ่อใหญ่จอยอยากได้ควายมาเลี้ยงหากบ่มีควายเลี้ยง คือว่ารักษายากเฮ้ย มันสุกแล้วบ่จักสีมะขามเนี่ยสีมันคือเหี่ยวกรอบเลย บีบเบิ่งดูพูนพูนดูเทิงบ่ ยังบ่
อืม
จักหน่อยเอามาเอาเด้อคันอยากเด้อ มันหวานอยู่ได้มะขามกกนี่ บ่งบ่โอ้ยมันเป็นอันนั้นเบิ่งดูในเงานะบ่ใส่พี่น้องมึงก็ เนาะ ยังน้อยเลยนะพี่น้องเอ้ย วางเดือนวางแรกเลยนะมันกำลังเริ่มนะป้า
เทิงนั้น
ป้าพี่น้องเอ้ยจังแม่นว่าโพดโพด ว่านั่งบง <laughs> โพดโพว่านั่งบงอันนี้นะ
อย่าอย่า
แม่ผู้ เต็มงามไหมเลยเต็มงามอ่ะกกข้าม แถวลำคามน่ะโอ้ยบ่ให้เว้า แม่ผู้ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่บง เฮาช้าหนึ่งขาวหนึ่งน้ำกับบาดนี้สิเอ้ย อ่าซาบซีมันก็สิเมื่อ ไปสิแป้น ไปสิเมื่อบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิไปหาป้าแม่เพิ่น
แล้วก็ลงเลยบ่
ยังเฮ้ย
แล้วก็ลงเลยบ่
เอาหยัง เออเราบ่มีเสื้อผ้านะ ถ้ามีซั่นบ่ ถ้าถือมาบ่ ถ้าถือเสื้อผ้ามาติ
ต้องใส่เรา ต้องใส่เราเอาลงเลย
อืม อืมนางสาวซีสิเมื่อ
มาสามเหมือนเรียนติดเลย
แม่นบ่มันมีผู้บ่าวชายนี่บ่จัก
ต้องใส่สายนี่ดูมืออื่นก็มาอีกมืออื่นก็มาอีก
อืม
มาทุกมื้อ
มันของเมื่อโลด
โอ้ยมาหลายกัน
มาหาแม่ยายจืดมาของเมื่อโลดแม่ยายจืดบ่ได้ให้ดอก มันเต้นออกซะเด้อมากระทันน่ะเอาแต่ทุกอย่างดีๆก็บอกมาไว้กิน ขึ้นไปแล้วพี่น้องเอ้ย อืมเป็ด เป็ดน้อยสนี่ป่า ไปพี่น้องเฮาก็สิพาขึ้นไปเบิ่งน้องไอคิวก่อน เฮาสิพาไปเบิ่งน้องไอคิวซะก่อน แล้วบ่ บ่ไอคิวโอ้ยยังบ่นอนอยู่เว้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ย ยังบ่นอนอยู่บ่ แม่ช่วงหนึ่งข่าวเด้อลูก เห็นบ่อยู่ในต้านถาเด้อ มึงหนึ่งข่าวกันเด้อขี้ไล่เอ้ย เฮ้ย เอาขี้ไล่เอ้ย เอาขี้ไล่เอ้ย อืม แล้วก็หายได้นี่หายใจใหญ่เลย <laughs> พี่น้องคลิปนี้ฮะก็สมมาพาควรสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย สบายดี เฮ้ย